สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องโดราเอมอนเดอะบูบี้นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถมัสแตงนะครับ มัสแตงแบบว่าสูตรแบบ500เหมือนกันนะ จาก TDR คลิปที่แล้วนี้เป็นคลิปที่2ของผมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะครับ เครื่องก็ เหมือนเดิมนะครับ เอาเครื่อง200,000ก็ได้100,000 400,000ก็ได้นะครับ อันที่2ก็เป็นโทโบนะครับ อันที่3ก็เป็นล้อนะครับ อันที่4ก็เป็น ไอท่อนะครับ เอามันก็จะเพิ่มมา อันที่5น่าจะเป็นแผงวงจร อันที่6ก็เป็น จานเบรก อันที่7เป็นสับเกียร์เร็วนะครับ อันที่8เป็นท่อน้ำนะ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็นี่ก็เป็นอะไรนะ เขาเรียกแบบว่าเป็นสูตรนะครับ ที่ผมดูใน YouTube แล้วมาบอกทุกท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็คือสูตรของ YouTube นะครับ เป็นประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของโชว์บ้าง โชว์ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ปรับตามก็ได้ไม่ปรับตามก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ อันที่สามก็เป็นอันนี้ อันนี้นะผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ไม่ค่อยสนใจ แต่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกัน แต่เหมือนเดิมครับ ถ้าผมเข้าเกม เข้าไปดูรถมันจะไม่มีเสียงผมนะครับ แต่ผมจะไปโชว์ว่ามัน500จริงๆนะครับ ท่านผู้ชมก็เดาๆเสียงเอาแล้วกันผมไม่ได้พูดอะไรแหละ มันไม่ได้ยินเสียงอะมันเป็นอะไรไม่รู้เกมมันบักๆอะ แต่ตอนนี้ได้ยินอยู่ แต่ถ้าเข้าเกมแล้วเห็นรถอะมันจะไม่ได้ยินละ นั่นแหละครับ ผมอัดตอนเมื่อคืนนะ อัดตอนที่ลงคลิป โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ไปวัดมัดแตงมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มัดแตงคันนี้ก็500นะครับ500ถือว่า ผมอัตราการชนะก็น้อยๆอยู่เพราะว่าใช่ไหม บางคันเนี่ยคันที่ไม่ได้จูนอ่ะไอ้คันเนี่ยจูนอ่ะถือว่าจะชนะได้ก็ได้อยู่นะครับแต่คันที่มันจูนมาแล้วเช่นแบบว่าGTR Lambo Ferrari เนี่ย แล้วก็ นั่นแหละครับ พวกเราจะบอกที่มันจูนมาแบบพวกซุปเปอร์คาร์ ไฮเปอร์คาร์นั่นแหละครับมันคันนี้มันจะโต้ตอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่บางคันแบบว่าเอาเครื่องน้อยๆหน่อยก็อันนี้ก็พอสู้ได้นะครับอันนี้คันนิ่งๆเลยเนาะ ตอนนี้ก็เป็นคันนิ่งๆเลยนะครับก็ ถือว่า ได้อยู่นะครับคันนี้ ถือว่าได้อยู่เนาะโอเค ก็ จบไปแล้วนะครับกับเจ้ามัชแตงนะครับวิ่ง500นะครับจาก YouTube นะครับมัชแตงวิ่ง500นะครับเน้นนะครับ เยี่ยมเลย ก็จบไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับ ฝากกดไลค์ให้ถึงสัก 1,000 ไลค์ครับผมขอ 1,000 ไลค์นะครับ เจอกันครับบ๊ายบาย